สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบนะครับกุมภาหกห้านะครับ ก็พามาดูสวนดาวเรืองของผมเองเนี่ยนะครับ วันนี้เก็บมีดที่หกนะครับ ดูดูแล้วเนี่ย น่าจะได้ประมาณสองหมื่นดอกครับมีดนี้ เราเก็บกันตั้งแต่เช้านะครับถึงเที่ยงปกติเนี่ยเราเก็บประมาณห้าชั่วโมงนะฮะจะจบแล้ว อันนี้เก็บมาเกือบ ประมาณบ่ายน่าจะเสร็จนะครับตอนนี้เหลืออยู่เอ่อถ้าที่เห็นเนี่ยเหลืออยู่สามแถวนะฮะ สามแถวคู่นะครับก็คือหกแถวต้นดาวเรืองเนี่ยนะฮะ วันนี้มีโอกาสได้นะครับ สองหมื่น ถึงสองหมื่นนะครับป้ารัตนา สองหมื่นกว่า แล้วคราวนี้เราก็จะเว้นไปอีกประมาณสักสามวันนะครับก็จะเก็บอีกครั้งหนึ่ง ก็ต้องย้ำอีกนะครับว่าวันนี้วันอาทิตย์นะ <laughs> ไม่ใช่วันทำงานเด้อ ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ จะได้ อย่างที่เราตั้งเป้าไว้หรือเปล่านะครับ แต่สองหมื่นเนี่ยดูแล้วเนี่ยน่าจะผ่านแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับพอฉีดเสร็จแล้วตัดเสร็จแล้วก็จะ ฉีดยาป้องกันเชื้อรานะครับ และที่สำคัญนะครับก็ผมย้ำเสมอนะครับว่าดาวเรืองป่าที่ผมทำเนี่ยผมทำเหมือนกับทั่วไปนั่นแหละครับ ที่เขาทำก่อนปลูกไถยังไงใส่ปูนขาวแบบไหนผมก็ทำเหมือนกันนั่นแหละครับปุ๋ยสุยปูดปุ๋ยนะครับผมก็ไม่ได้แตกต่างกับเขาเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ผมเพิ่มเติมเข้ามาก็อย่างที่เคยนำเรียนไปก่อนหน้านี้นะครับคือกรดซิลิคอนนะครับ ตากระทิงเขียวนะครับ ผมก็
เจ๊รัตนาดูได้เลย
ขาย กรดซิลิคอนเองนะครับขายเองปลูกเองนะฮะ
ดูวิ่งตั้งนาน โดนโดนโดนวิ่งถ่ายรูปแล้ว
โอเคนะครับ โอ้มาเจอพี่ชายอีกแล้ว
ฮะ
วันนี้ฉีดยานะพี่วันนี้
นี่ถามถามถามเจ๊เจ๊เจ๊รัตนาดูได้เลยเนี่ยปกตินะเจ๊เจ๊อะไรนะ กี่กี่มีดนะเก็บได้ประมาณอะไรสองหมื่นดอกนี่ เออ
ฮะต่อครั้งเหรอครับ
แต่แต่นี่เกินเกินค่าเนี่ยนี่
โอ้ ครับ คือก็ต้องย้ำอีกทีแหละว่าเพราะกรดซิลิคอนนี่แหละ
อืม
นะครับ ซึ่งคุณสมบัติของเขาเองเนี่ย
แต่ก็ต้องทากันทาตากระทิงเขียวด้วยนะ
ใช่ต้องตาทิ้งเขียวด้วย โอเคนะครับ วันนี้ก็ อันนี้ต้องพี่ชายแล้วนะครับ
นี่
ฉีดยานะครับวันนี้มีชุดฉีดยามาให้แล้ว
อันนี้ก็ต้องฉีดได้อีกแล้ว ฉีดได้อีกแล้ว
มีครับวันนี้ต้องฉีด โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ